อ่ะมาแล้ว มาแล้วอรุณสวัสดิ์สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้วันพระอีกแล้ววันพระที่อากาศ หนาวเย็น <laughs> รู้สึกถึงอาการ เหมือนจะไม่สบายเลยเนาะแต่มันก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆไปละ วันนี้จะลองงดกาแฟดูเนาะ เป็นดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆแล้วก็ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมานั่งจุมปุกอยู่ตรงนี้ <laughs> ภารกิจทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของอ่าการชุมนุมต่างๆเนาะที่ต้องมีกิจกรรมที่ต้องรวมกลุ่มกันก็งดหมดเลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่สิบสอง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามยาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ดิมคิดว่าจะล็อกดาวน์ตัวเอง ยาวไปเลยสักสองสัปดาห์เนาะล็อกดาวน์ไปเลย <laughs> ทีนี้ช่วงเวลาสองสัปดาห์นี้ดิมคิดว่าดิมจะ อ่าสร้างคุณค่าสร้างอะไรให้กับตัวเองโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวจะหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นเลยอะ เพราะว่าช่วงวิกฤตช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้เนาะคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่จะมาใส่ใจดูแลตัวเองแล้วก็คนที่เรารักเนาะ ก็เดี๋ยวลองเอาฟิตตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอ่า คือคือดูแลตัวเองอะแล้วก็อยู่ในอาณาจักรของตัวเองเนี่ยลองดูซิว่าสองสัปดาห์นี้ดิมสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมภายใน อาณาจักรบ้านสวนศรีสุขดีอาณาจักรที่ดิมสร้างขึ้นมากับมือเนาะ สร้างขึ้นมาทั้งด้านวัตถุทั้ง เรื่องราวของปัจจัยสี่เนาะก็คืออาหารที่อยู่อาศัยเสื้อผ้า ยารักษาโรคนะโดยเฉพาะเรื่องของยารักษาโรคนะที่ดิมสรรสร้างมันขึ้นมาเองจาก ภูมิปัญญานะที่สืบทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายนะเป็นเรื่องของการป้องกันแล้วก็ เรื่องของการรักษาด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวดิมจะลงลึกนะในเรื่องของ โปรไบโอติกนะโปรไบโอติกหรือ อ่า เป็นการหมักกระบวนการ หมักเอนไซม์ต่างๆเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ อาหารเป็นยาในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของ วิถีชีวิตในอาณาจักรที่ดีมศึกษาเรียนรู้แล้วก็บวกกับคล้ายๆกึ่งๆวิจัยมาพอประมาณในระยะเวลา ห้าหก ปีเนาะ เดี๋ยวดีมก็จะเอามาแชร์เพื่อนๆ ผ่าน เรื่องเล่าเนาะ เรื่องเล่าก็คิดคิดว่าดิมก็คงจะอยู่ บนวงจร <laughs> ออนไลน์ที่ คือคือเหมือนอยู่ในระบบปิดในด้านกายภาพแต่ ในด้านของออนไลน์ดิมก็ คิดว่าจะน่าจะสื่อสารส่งต่ออะไรกันได้เนาะ ในช่วงเวลา นี้นะสองสัปดาห์ คิดว่าจะลอง ลองอยู่กับตัวเองในอาณาจักร ของตัวเองดูเนาะว่าเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมเนาะกับ สิ่งที่เรามีอยู่อะ อ่ะสวัสดีมหาเศรษฐีจ๋าฮะสบายดีสบายดีคนสวยคนหล่อคนน่ารักอีกแล้วนะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสองสัปดาห์นี่ครูดีมจะงดการ เอ่อการออกปฏิบัติการภารกิจภายนอกเนาะ จะอยู่ภายในอาณาจักรของตัวเองนี่แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวมาส่งต่อ มากมายเลยเนาะก็ติดตามกันนะก็ยังส่งพลังงานดีๆเหมือนเดิมทุกวันแต่จะผ่านช่องทางออนไลน์เนาะ ด้านกายภาพจะลองปิดตัวเองดูสักระยะ เพื่อ <laughs> ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะ วันนี้อากาศเย็นเหมือนเดิมนะสุพรรณบุรีก็ ครูดิมก็รู้สึกเมื่อวานก็ ออกไปข้างนอกนิดหน่อยใช้เสียงเยอะเหมือนกันรู้สึกระคายคออะไรเนี่ยวันนี้ดื่มน้ำมะนาวไปละ อ่ะ วันนี้วันพระนะก็แม่ก็เตรียมอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ก็คงไม่ได้ไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวครูดิมจะจัดทำบุญที่บ้านเนาะ อ่ะเดี๋ยวรับพลังงานดีๆจากมหาเศรษฐีจ๋ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ส่งต่อพลังงานกันสักเล็กน้อยเนาะ อ่ามหาเศรษฐีจ๋าบอกว่าขอบคุณวันอังคารวันแห่งความรักแห่งความสุขแห่งความโชคดีสนุกสนานกับความร่ำรวยทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จง่ายรวยง่ายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเฮงเฮงรวยรวย รวยโลกาสถานรวยจักรวาลสะเทือนรวยรวยรวยขอบคุณรักนะกริ๊งกริ๊ง พลังงานดีเหมือนเดิมนะคะอิ่มเอิบอิ่มเต็มรู้สึกถึงพลังงานวันทวีขึ้นจากภายใน เต็มตื้นขึ้นทุกวันทุกวันเลยเนาะตอนนี้คือไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นกับกับเรานะไม่ว่าจะแรงสั่นสะเทือนไหนไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากภายในหรือว่าถูกกระทบจากภายนอก พวกเรามนุษย์มงคลจะสั่นสะเทือนอยู่ในจังหวะที่งดงามเสมอ พลังงานของเราจะเกื้อกูลกันเนาะส่งถึงกันเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลาตรงนี้เป็นความตระหนักรู้ ขึ้นมา อีกระดับหนึ่งเลยจนถึงจุดที่รู้สึกถึงการพัฒนาได้อย่างชัดเจนมากๆนะในในในตัวครูดีมนะ จนรู้สึกว่าบางครั้งเรากายภาพภายนอกเราสามารถที่จะ ลดทอนบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถที่จะชำระบางสิ่งบางอย่างออกไปได้บ้าง และบางอย่างเราพร้อมที่จะพัฒนาเพิ่มพูน เต็มที่นะ ด้วยศักยภาพ ในความเป็นมนุษย์มงคลของเราเนี่ย มัน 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 มันพัฒนาแล้วจากข้างในเนาะ จนเรารู้สึกดีกับทุกสถานการณ์ รู้สึกว่าเรา จัดการได้ อืม เคย เคยมีคำคำหนึ่งประโยคคำหนึ่ง ไม่รู้ว่าครูดีมจำมาจากที่ไหนเนาะ จากหนังสือเล่มไหนไม่สามารถจะกล่าวได้แล้ว เพราะครูดีมเป็นคนแบบอ่านหนังสือแล้วลืมเลย อ่านหนังสือแล้วลืมผู้แต่ง <laughs> คือเสพไป ไปทุกเล่ม เสพไปทุกอะไร แล้วบางทีก็ลืมผู้แต่ง ลืมผู้เขียนไปเลย แต่เสพเนื้อหาเอาไว้นะ มีประโยคประโยคหนึ่งที่ครูดีมเคยจำไว้นะ เขาเขียนไว้ว่า อ่า ไม่สำคัญหรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ ชีวิตของเรา มันสำคัญที่ว่า เราจะจัดการอย่างไรต่างหาก อืม เนี่ย ประโยคเนี้ยมันก็ยังฝังอยู่ใน ในความรู้สึกภายในของครูดีม เวลาที่ครูดีมต้องเจอสถานการณ์หรือปัญหาอะไรต่างๆ มัน ประโยคนี้มันก็จะผุดขึ้นมาว่าเราจะจัดการอย่างไร มันจะส่งคำถามเข้าไป อ่า มันจะไม่ค่อยใช้คำว่า เอ้ย ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ครูดีมจะไม่ค่อยใช้คำนี้ ครูดีมจะ ใช้แต่คำว่าจะจัดการอย่างไร จะจัดการอย่างไร ตลอดเวลาเนาะ แล้วยิ่งเราเป็นมนุษย์มงคลเราพัฒนาตระหนักรู้ข้างในขึ้นมามากเท่าไหร่ คำถามที่ส่งเข้าไปข้างในว่าจะจัดการอย่างไร มันจะมีคำตอบเสมอเลย อืม เราจะไม่เคยผิดหวัง กับตัวเองกับคนข้างในของเราเลยเนาะ สวัสดีค่ะน้องหง <laughs> ขึ้นพลังงานตรงกันอีกแล้ววันนี้เนาะ อ่ะ เรา เรามนุษย์มงคล วันนี้ครูดีมส่งพลังงานไปด้วย พลังงานแห่งความ สมบูรณ์แบบ พลังงานแห่งความสมบูรณ์แบบในตัวเอง จงระลึกรู้ อยู่เสมอว่าเราสมบูรณ์แบบในตัวเอง อืม เราสามารถจัดการได้กับทุกสิ่ง ทุกอย่าง อืม ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราและโลกใบนี้เนาะ ครูดีมขออนุญาตไอ ถ้าจะอากาศเย็นครูดีมจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะไอ มันจะรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบระคายในคอ ทั้งๆที่ไม่ได้ป่วย ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ แต่มันเป็นคล้ายๆเป็นภูมิแพ้ อ่า ตอนนี้ดื่มน้ำมะนาวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมันคงดีขึ้น แล้วก็จะพยายามที่จะ อยู่ในจุดที่ไม่ ไม่มีฝุ่นละอองเนาะ ก็จะทำวันนี้จะทำงานอยู่ในภาค ของ อ่า อยู่ในห้องแลบส่วนตัว <laughs> อยู่ในห้องแลบส่วนตัวนะ จะทำงานกับ อ่ะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ อ่า สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ตาเปล่าก็มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้นะ ถึงพลังงานการขับเคลื่อน พลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เรียกว่าจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ วันนี้เราจะเล่นกันถึงกระบวนการ อ่า เขาเรียกกระบวนการหมักเนาะ หมักเพื่อให้ อ่า สิ่งมีชีวิตได้แบ่งตัวเองได้ เขาก็มีชีวิตนะ เขาก็เติบโต เขาก็แบ่งตัว เขาก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้น ซึ่ง อ่า ครูดิมได้ ได้คลุกอยู่กับตรงนี้มานานด้วยตัวเอง เหมือนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะ เหมือนได้วิจัยได้เรียนรู้จากสิ่งนี้ด้วยตัวเองจนเกิดการประจักษ์ แจ้งประจักษ์กับอะไรบางอย่าง แล้วก็ทดลองกับตัวเองกับกลุ่มเป้าหมาย จนกระทั่งได้ผลงานบางสิ่งบางอย่างออกมาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ ตลอดช่วงสองสัปดาห์นี้ ดีมจะลงลึกนะ กับเรื่องราวของ ของตรงนี้ คือมันเป็นช่วงที่จะ จะปิดตัวเองอยู่กับ อ่า อาณาจักรในของตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวก็จะสื่อสารออกมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังอาจจะผ่านในช่องทางการบทความหรือว่า อาจจะเล่าเป็นเรื่องเล่าสั้นๆ หรือว่าอาจจะบางทีอาจจะผ่านในเรื่องราวของนิยายเลยก็ได้นะ ถ้าเข้าไปสอนในห้องเขียนนิยายครูดิมก็จะเอาเรื่องราวในชีวิตจริงแต่เอาไปแทรกอยู่ในนิยายฉากเดียวก็คือสร้างตัวละครแล้วก็ใส่บทบาทขึ้นมา เอาเรื่องจริงไปผ่านตัวละครแล้วก็เขียนมันออกมาเป็นนิยายขึ้นมานะ เพื่อให้เกิดการ เอ่อ ยังไงดีนะ เขาเรียกว่า อ่า การเรียนรู้เชิงประจักษ์เนาะ เราจะสอนทฤษฎีสัก สองเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราจะปฏิบัติจริงกันเนาะ <laughs> อ่า มหาเศรษฐีหงบอกว่าถ้าอากาศเย็นควรทำคอให้อุ่นใช้ผ้าพันคอช่วยได้ค่ะ เทคแคร์ค่ะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ห่มผ้าอยู่นะ เออ งั้นเดี๋ยวเพิ่มผ้าพันคอ อีกผืนเป็นผ้าขาวม้า <laughs> ผ้าขาวม้า โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิธาแสงเนตรนะฮะ อ่ะ วันนี้ครูดิมสั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว อ่า มันเป็นวันพระนะ เดี๋ยวดิมไปช่วยแม่จัดอาหารก่อน วันนี้จะถวายอาหารพระพุทธที่บ้านศาลพระภูมิศาลตายายเนาะ แล้วก็จะไหว้ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูดิมจะงดเนื้อสัตว์ทั้งวันนะคะ วันนี้เป็นวันพระปกติของดิมใช่ไหม ก็จะงดอาหารประเภทที่ทำจากเนื้อสัตว์ทั้งวัน แล้วก็มีสวดมนต์ก็จะยาวเป็นพิเศษเนาะสำหรับวันนี้ แล้วก็ ปรับจูนพลังงานให้อยู่ในระดับที่สถิตเสถียรอยู่ในความงดงาม เดี๋ยวครูดีมจะปฏิบัติการ ในเรื่องราวอะไรนั้นในวันนี้ เดี๋ยวก็มาเล่าต่อสื่อสารกันในโลกของออนไลน์ นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องเจอกันอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะ ช่วงนี้จะอยู่แต่ใน <laughs> ในบ้านนะ แล้วก็ จะส่งต่อพลังงาน ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่เป็นอยู่ภายในอาณาจักรของตัวเองเนาะ เดี๋ยวก็จะ พาออกมาโลดแล่นอยู่บนออนไลน์นี่แหละนะ เดี๋ยวจะเจอกันทั้งวันเลยสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาจอยกันมาเจอกันในทุกๆวันนะสำหรับการเชื่อมต่อพลังงานดีๆนี้นะ ถ้าใครได้ประโยชน์ดีมก็ยกประโยชน์ให้กับสากลนะให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้ ให้สั่นสะเทือนไปทั่วกันนะฮะถ้าใครสักคนรู้สึกถึงพลังงานในตัวเองเนาะที่มันเริ่ม แข็งแรงขึ้น เริ่มมีความงดงามขึ้น เริ่มสถิตเสถียรมั่นคงขึ้นนะ แล้วก็เป็นสามารถที่จะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้เนาะ ดิมก็อยากให้ทุกคนได้ส่งต่อเนาะผ่าน เรื่องราวของตัวเอง ผ่าน มีชอบมีสายเข้าตอนเช้าๆเนาะ อ่ะก็วันนี้ก็แค่นี้ละกันนะ ขอบคุณทุกคน อรุณสวัสดิ์ทุกคน ดีมไปก่อน สวัสดีฮะ